มาแล้ว
มาแล้วก็ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับดูที่ว่าคู่ห้าดาวหรือว่าคู่ไก่ย่างครับดูที่ว่าคู่นี้คู่ไก่ย่างแน่นอนเพราะว่าเสือดูที่ว่าศรีสตึกยักษ์เขียวครับดูที่ว่ายักษ์เขียวอยู่ร่องน้ำแดงจะทำอะไรได้ในน้ำว่าจะแม่ประดูทองกองทัพเรือได้ไม่ได้ดูที่ว่าสิงห์ลายจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจังหวัดชลบุรีในน้ำว่าจะแม่ประดูทองกองทัพเรือร่องน้ำตรงนี้เปิดได้ผายไล่จากคุมมาแล้วไล่จากคุมมาแล้วดูที่ว่ายักษ์เขียวศรีสตึกร่องน้ำแดงฝั่งนี้พี่น้องชาวสตึกต้องส่งใจแรงเชียร์ยักษ์เขียวร่องน้ำแดงซะแล้ว
เอาคนจะเตะขวางทางนี้ ระวังนะครับไม่รู้จะมีน้ำมือน้ำมือหรือไม่เพราะสิ่งต่างๆอยู่ร่องน้ำแดงหาเจ้าพ่อบางกูไม่ได้เจ้าพ่อบางกูช่วยด้วยเจ้าพ่อบางกูช่วยด้วยเสียจะขอแล้วเสียจะขอแล้วแต่ไม่รู้จะแรงไม่แรงเพราะมาดูทองมาดูทองเปิดใจที่มาดูทองเปิดใจที่หมดโบสั่งแล้วโบสั่งแล้วว่าสู้หน่อยลูกไอ้สู้หน่อยลูกไอ้มาดูทองตั้งลำก่อนมาดูตั้งลำสีตั้งลำได้แต่มาดูทองได้เพียงเล็กน้อยประมาณ2 ยกคน2 ยกคนเอาละเว้ยไม่ได้ลูกปิงปองเดือดร้อนอีกแล้ว
เอาละเว้ยจะเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อนศรีสตึกร่องน้ำแดงบีจีกันมาศรีสตึกร่องน้ำแดงบีจีมาเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองจะหนีออกมาภายหรือไม่อย่างไรเจ้าแม่ประดูทองโยกแล้วทางนู้นเงินขอหัวอัดกันทีนะเจ้าแม่ประดูทองขอหัวอัดกันทีนะศรีสตึกศรีสตึกโยกบีจีเข้ามาแล้วโยกบีจีเข้ามาแล้วศรีสตึกแม่ประดูทอง
100 เมตรสุดท้ายใครดีใครโยใครหมดใครไปใครหมดใครไปพอแม่มาเท่าไหร่ใส่มายังไรเมื่อจับมาดูมาดูจะดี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 มาดูมาดูเข้าเส้น
ชัยเอาละเว้ย
ทัน
หรือไม่ทันรอการตัดสินรอการตัดสิน
ผลการตัดสิน ร่องน้ำแดง ศรีสตึกเป็นฝ่ายชนะ
อีก 5,000
ศรีสตึกยักษ์เขียวร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะ
เอ้ยลูกปิงปองไม่เดือดร้อน